อ่ะเป็นได้ไรบัดนี้มาเบิ่งลิงแหละดีใจบ่
บ่
อ้าวคือว่าบ่ดีใจ
เฮาเออ
ย่านโอ้ เปิดภาพเปิดกล้องมาเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเลย
แม่
มานี่พาสองสาวมาเบิ่งลิง
แม่
ทำตามสัญญาที่ผ่านมาสองเดือนที่ผ่านมาให้พี่น้องเอ้ย สิพาเพิ่นมาเบิ่งลิงจนฮอดสองเดือน <laughs> ก็เลยทำตามสัญญาบัดนี้ เปิดแดนใช้กล้วยได้รับแรก
แม่กล้วย
จะว่าอิ่มบ่แล้วจัก
ยังอยู่
กล้วยมีเท่าไหร่นอกกล้วยนี่ แม่ค้ากล้วยมีเท่าไหร่นอก มีเศร้าผู้บ่ดอก โอ้ มีเศร้าเลยเฮ้ย อันนี้ก็เศร้าบ่ลูก
ต่อยเจ้าเบิร์
เอาตัวนี้เป็นยังลูกขึ้นได้เลย
ง่ายกันแล้ว
เอาคือ
ดุนทับหัว
เอาจับผ่าแม่หน่อย แม่ให้กัน อ่ะนี่แหละ
แม่อยากเอากล้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึง
นะคะ
ไปวางรถนะ ไปลงไปมองได้ โอ้มาวันนี้คนหลายเนาะวันนี้เนาะ คือว่าคนมาเที่ยวหลายคนไปดิ้งอยู่ วางรถนะลูก เฮ้ย ใช่ใช่
เดี๋ยวเอากล้วยมาสิ
เอาแม่ลูกพี่เอาไปนะเอาไปป้อนให้มันเลยภาษีแกงรถได้ลูก
เออ แม่มันหนียาวๆมันปูดเอา แม่
โดย อ่ะอ่ะอ่ะอันยืนใช้มือมันด้วยค่ะ
บอก
เอายืนหันดีๆแด้มันกาวแต่กล้วยสิแล้วลูก เออ ไปเอามาไกลทาง นายบอกเฉยๆอย่างนี้นะวะ อ่าอ่ากล้วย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 
ไปคุยกัน
ไปเลยนั่งทางเลย
ไม่ชื่อเฉย
อ่ะลูกเร็ว สัญญาณสัญญาณโยมมา สัญญาณโยม พุ่นพุ่นตัวน้อยๆน่ะเห็นบ่ เอาบ่กล้าบ่
บ้าเธอ
มาเชิงเจ้า
แม่
เล่นมาเลยนะไหนเอาเลยโหอ่านางกินเชยโห
แม่
เด็ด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 เอ้า
เอาคาดู
ให้กันเนาะ คล้ายคล้ายๆว่าบ่แพ้หมูนะหมอหน่อยนี่
อุ้ยแม่มันนอนสิชอบเอากินนี่
อืม
แม่
มาฟองกิน อ่ะเอาอีกเอาอีก ไปเชย
แม่ให้อยากถือ
ไปไปเชย อ่ะให้ให้เพื่อนให้เพื่อนเอาเองเพื่อนได้อลูก
มาแล้วมาแล้ว
ให้เพื่อนเอาเองเพื่อนเด้ออ่ะ มาเอา
มาแล้ว
อ่ะอ่ะ
ย่าน มามามาตัวนั้นนะ มันชิมชิมเลย
โยนให้ให้พี่น้องย่านมันเพิ่นบ่มาเอา นี่ได้เบลตัวนี้เบล รถได้ลูกรถรถ
แม่ดิมเขารถแล้ว
อืม ป้าไปย่างย่างไปหาหมองพูปะ ระวังรถได้ลูกเบิ่งก่อน แนวมันหายกันได้น่ะ หายกันเลย <laughs> ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งย่าน
แม่ แม่
เลย
อยู่ใน อยู่ในไหน
พี่พี่ตัวตัวท่านได้หายก็หายพอลูกปะไปพูปะกำแพงหัวเปี้ย ไปย่างหัวปะ เอารถมาแห้งแท้ไปนะ
รถ ไม่กล้วยมันเดียว
อ่า
คือเลย
ไป
แม่
ฮะ ไปพูดป้อนครับปะ พี่เบล
แม่
พี่หน่าเกาก่อนก่อนจะถึง คนน่ะนั่งหันหลายโตเจ้าคนน่ะผมปะเดาะไปผมปะ
แม่อยากเข้าไปใน
เนี่ยตัวนี้หายแม่ตัวนี้
แม่อยากเข้าไปใน
บ่แม่บ่เข่าไปหรอก
ไหนเพื่อน มือไว้แน่เลย
<laughs> กลับเลยดิ
อืม ไปฮะ มือไว้ฮะ
ไปเบล
บอก ต้องพูด
พูดดู
นั่งกับหัว
แต่จะไก่มันหลายเลยอย่ามันหยุ่ม เอาเบลเบลอันนี้แม่ยืดให้มันเอาเองมันดูอ่ะ ยืดยาว
อืม
เนาะ
จับเอาแม่
เออพอไปกินกล้วยไปกินขนม <laughs> อิ่มแล้วเนาะ เออ
มันกินอิ่มแล้ว
มันกินอิ่มแล้ว
อืมมันย่านเฮา
นี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อป้าไว้นี่เด้อ จิ๊ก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  มันยานไปเลยปะวางไว้ได้
พวกไหนงอมากิน
ไปไหนเว้ย ไปไหนเนี่ยตัวน้อยๆนะเว้ยเนี่ย นั่งกินขนมเชยผม อ่ะง่วงพ่อง่วงหันให้ง่วงกินไป <laughs> เออนี่ง่วงกินง่วงกินเอง
เนี่ยแพ้แห้งไงนั่งกินขนมกอดกรอบว่าสงสัยเลย
เออ เนาะ เออเบิ่งตัวนี้แม่นั่งกินขนมเชยเบิ่งพี่กัน เออนะ
เกาหัวอยู่เลยเกาหัวอยู่
ไปแล้ว
เกาหัวอยู่แม่ตัวน้อยฮะ
นั่งเกาหัวกอดๆเสร็จดิ
มันนั่งให้ถ่ายอยู่ แม่
เออ กัดกันแล้วกัดกันแล้วคล้ายๆว่าย่านนะ ย่านเนี่ยสงสัยตัวใหญ่นั่งคุ้มแต่เบิ่ง ย่านหมูแพ้หมู
อะไร ย่านเนี่ย จับเมา
<laughs> ใจ นั่งนั่งกินเชย
คักแจ้เลย
เอาเลยพอเลยกล้วยได้มาได้เนี่ย
พ่อไปให้อะไร
ตักน้ำละ
คักแจ้เดี๋ยวจับมาเลย เฮ้ยเอา
เอ้ากินบ่ได้บ่ได้กินนะ กินได้หน่อยก็ถิ่มนะบัดเพิ่นหิวแน่เนาะ อ้าการกินกันเก่ากันได้พุ่นน่ะตัวนี้สงสัยบ่แพ้หมู่ตัวนี้ อืม เปรียบเทียบใส่ก็คือคนนั่นเนาะ
แม่ แม่
แพ้หมู่ก็ต้องไอ้ยอมกินขี้เงินหมู่นะบ่ได้ก็ได้
แม่ตัวใหญ่ท่านเห็นฉันนะ
อืม
ตัวใหญ่ท่านพูด
อืมตัวนี้จ้ะ สบายว่านี่ อ่ะยืนให้ไหมดอก เออไปแล้ว
เอาของเฮาแม่แม่ ดู แม่แม่ตัวน้อยนะแม่
ฮะ
แม่ พูดนั่งอยู่พูด
ไปได้ได้ได้มาเบิ่งลิงได้ ฮะ
ยอด
ญาติ เลยไหมว่ามันเห็นกล้วยเลยไหม เห็นได้บ่ ฉันว่า ก็มีแต่ขี้เหงื่อเนาะเพิ่นบ่กวาดจูดเนาะ มันต้องมีคนมาทำความสะอาดกวาดจูดเนี่ย เพิ่นยังบ่เห็นเลย เพิ่นยังบ่เห็นกล้วยอ่ะเห็นได้
แม่ถือตุ๊กนั่งแม่
ถือต้นไม้สิตีกันบ่ <laughs> เอาไว้เอาไปเลย เอ้ย
กินนี่มันมันมันยัง
นั่งกินงอบๆเฉย <laughs> เลยโอ้ยกระโตไอ้ การสิเปรียบเทียบใส่กะ
แม่
คือคนเด้อพี่น้องลิงเนาะเลย แววตาทารังค่ะอย่างเลย
แม่ แม่แม่มาเอาเร็ว
เอาเลย เออไปบัด
ตัวนั้นมันว่ามันถิ่ม
มันแหวอะ เออ
แม่
เลย
แม่ แม่
เลยเด้อ
ตายแม่กินทิ่มกินทิ่ม
มันมีหลายเด้
ลิงลิงลิง ถ่ายรูปนี่
<laughs>
เอานี่เอา ถ่ายรูปน้ำมันนี่ เอานี่นี่ฮะ
ญาติเลย <laughs> เบิ่งบัด
เอาบ่นี่
ไปเลย
เอาบ่นี่นี่
หาย
บักกอก
หายเลย
ให้บักกอกผ่านหัวตัวหัน
<laughs> ว่าเพิ่นหายเนาะ
แม่
มันเป็นหายเป็นครูม่วนนี่เด้อ เจ้าว่านั่นบ่
เอาว่าเพิ่นโกงเลยเพิ่นก็เลยหาย
กก
เออเบิ่งน่ะเลย
แม่
ฮะ
เที่ยง
เด็กเมี่ยง
เอามาเป็นแม่มันมันแดงมากกว่านี้ล่ะ
แค่ยืดแหลนไปก่อนแหลนยุ่มเนาะ
มันแดงมาก่อนเขาของเขาเป็นแม่มัน
บ่ คำโตเป็นแม่แหลนมากอดได้บ่
ยังไม่อยู่พ่อแม่กันเนาะ
เพิ่นยังบ่เห็นกล้วยเลย เพิ่นยังบ่เห็นกล้วยเลย
ทิมทิมทิมเนาะ
มื้อนี้ดิ่งออกหลายวันนี้เนาะ แต่ว่าออกหลายซุมื้อพุ่นนี่ มาเพิ่งมา
แม่
เลย
แม่ตอนมันนอนมันนอนฝั่ง
มานอนต้นไม้บ่ได้ดอกนอนต้นไม้
ต้นไม้สูงๆเนาะ
เห็นยังบ่กล้วยน่ะลงมาเลยแม่
กล้วยนุ่มนั่น
อืม
งง
เป็นแสบบ่เห็น
ไม่ใช่มือนี่แหละ มาเอาแล้วแม่กล้วยอยู่
เดี๋ยวบางคนเซ้ย <laughs> เอ้ยเนาะ
เปล
น่ะ จะได้บาทเลย เวลาตัวน้อยเลย
คือหมาจิ้งจอก
แม่ตัวน้อยกะนางเชยนางกินกล้วยเชย โอ้ งานไปเลย โอ้ย่านเลยย่านตัวใหญ่ทึงเลยเบิ่งเลย <laughs> งัวพองัวเอ้างัวจะมากินกล้วยบัดเดียว
อ้าวงัวหาไปเลย
งัวกินเชย เอา
นั่งไปแม่
สองคนน้องเพิ่นนั่งเบิ่งเชย
เอ้ยเอ้ย ผมกินเลยนะ แม่ เขาเมาอะไรมันเจ็บ
เออกัน
กินเฟย
เออแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นให้พี่น้องเลย เอาง่ายว่าผู้ใดใหญ่กันดีถอยทางนะ รุ่นน้องเนี่ยก็ถอยทางให้รุ่นพี่ได้นะเดี๋ยวนี้
แม่ว่ากินเฟย
เลย
เหลืออันเดียวเลย มันหมดสนน้ำกิน
หมดแล้ว มันก็จะเข่าไปเลยล่ะดิ่งกันแล้วมันอิ่มเลย มาเบิ่งนี่ปัญหาฉันได้เบิ่งกันได้ลูก
แม่ แม่แม่มันหอยสลิงนะแม่น่ะเนี่ย
ฮะไหน
น่าน่าตัวมันก็ไม่อันนั้นน่ะที่ดีมันหอยสลิง
มันแขนเหรอ
อืมมันเคนไปเคนมาจริง
เข้าไปนอนนะบัดอิ่มเลย อืมฐานางเพิ่นนะมัน
กินมั้ง
ตัวแม่ได้นี่นะ พอมีนมเลยตัวแม่
ต่อแม่ แม่
โดย
อันนี้อาจจะเป็นตัวผู้
นี่บ่
ตัวแม่ตัวแม่เว้ยตัวแม่ตัวแม่
โดย ตัวแม่ว่าตัวนี้กะ
ตัวแม่
ไปเลยย่านได้ย่านให้กู เออลงเลย
นี่ ตัวนั้นน่ะปีนกำแพง
อืม
รถแล้วนะ
ฮะฮะน่ะ
อย่าอมแม่มือน่ะ
น่ะโอ้แม่
มือบ่ล่าง
ฮะ
แม่มันอยู่ห้องแม่ไหม
อืม เดี๋ยวมันขึ้นไปนอนต้นไม้นั่นเริ่มเข้าป่าแล้วบ่ กินอิ่มเลย เข้าป่า
แม่แม่ จังหวะปีหลังคาอะไร
ปีนได้
เดี๋ยว
เนี่ยตัวนี้เบล ตัวนี้นะ
ไปนอนแล้วไปนอนเลย
มันปีนละ
เอา
มันบริไปนอนมันมาเอากิน
เออเอาขนม
มันหาแนวกินเอาขนม
เอาขนมแล้วก็ไปกินนางกินนะบ้านคุณน่ะนางกินงบๆเลย
แม่ แม่ยินเสียงตัวแม่มันติ้งติ้งอยู่
ก็
แน่มันดกมัดนะ
นั่นตอนนั้นงองนอนนะเพิ่นเพิ่นสินอนนะพวก นี่น่ะตัวใหญ่เพิ่นสินอนนะพวกเพิ่นอิ่มเลย โอ้นั่ง
แม่ตัวน่ะมันดกมัดกินเลย
นั่งเกามัดเดี๋ยวบ่คนขี่จนล้านบ่
อืม โอ้ยแดงไปเลย
เการู้นี่น่ะคนขี่จนแดง
แม่
อ้า
มันเก่าซะแดงแดง
แม่
เลยเหรอ
อัน ขนาดเรื่องเก่ามันเป็นตุ้ม
โอ้ย เออกินน้ำอิ่มแล้วยังบ่เข้าแล้วยังบ่อิ่มแล้วอ่ะ
เราหม่วงนอนแล้วตัวนั้นฮะตัวแม่อะไรแม่แม่มันคัน
เออ
เก่าไง
คันเหรอ มันคือมันก็คือกันกับตัวคันนี่เนาะตัวเก่าอ่ะ
ได้พอ
เพิ่นหาพ่อเพิ่น เออ
เจี๊ยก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 
ไปมานี่มานี่ อ่ะเป็นได้ไรบัดนี้มาเบิ่งลิงแหละดีใจบ่
บอก
อ้าวคือว่าบ่ดีใจ
เขา
จ้า
เออ
ย่านโอ้ย
มันกับเขาจูค่ะ เขานะ อยากไป อ่า ยังวะ ของเล่นนะตัวใหญ่ๆนะ
ของเด่นตัวใหญ่ๆ
ตัวที่ยูชิโน่นะ
คือหยังหวานเลย
อีชินูไก่ทางบ้านเขาเลยดิ
อ่า เป็น ซุกซุกยัง อยากไปวะนะ ตัวคนตีกัน
เนี่ย
มันมีของเล่นหลาย
อืม มันมีของดิด หนึ่งสองสามนี่ได้
ๆหน่อยโคตรสาบ
มันยังหนึ่งสองสาม
สี่ของดินฮะเด้
ยังไม่ได้ไปแล้วเมื่อไหร่ก็เมื่อเลยแหละนี่
มี
เอาพามาเบิ่งดิ้งเดี๋ยวนี้นี่
บ่อยากบ่พี่
มาอยากเบิ่งดิ้งละของเห็นแล้วอ่ะก็บ่อยากเบิ่งแล้วเนาะ มาเห็นดิ้งก็บ่ดีใจซ้ำติโด
อยากกิน
ย่านบ่
มัน
อยาก
อืม
มาเลย มาเลย ป้าจะป้า ขึ้นรถไปในปั๊มแรงดีหน่อยกินนะมึงเลย ไปเลยบ้าง โยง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 ไปเลย โอ้ตอนนั้นก็นั่งกินอยู่เทิงหัวกระปวดอยู่ทั้งเก่าหัวกายางน้ำ โอ้เนาะแต่แซ่บอยู่ดอกมันนี่นะมือบ่ร่างนี่
เจ้าละ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่านอืม
มันคือหาแนวกินชอบได้เนาะ
เนาะเนาะ
เอาแม่กับบ้านแซ่บเนาะ
ลักษณะ ใช่ชอบใช่ มาเลย เออเก็บกิน อะไรอีกระบาดเลย อืม โอ้ย่าน ที่ย่านอย่างแน่แล้วย่านหมูมาแย่งแน่หรือว่านี่ใดนี่
ย่านงัว
ยังว่าบ่
อืม
โอ้ โอ้ตอนนั้นก็ได้
รุ่นพี่คือคนง่าย
ก็หัวแงกๆอยู่ตอนนั้นก็ได้
แม่
ปะโอเคแล้วให้พี่น้องเลย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอโตกลับแล้วเลย
ๆแม่สวนฟาร์มดิ
ในตอนนี้นะ
สวนฟาร์มน่ะ
ไหนไหน ปะไปทางรถปะปะปะ
สวนสนุกสวนสนุกฟาร์ม
อืมทางนี้กันเนาะ
สวนฟาร์ม
เจิญมาบ่ได้ไป ไป ขึ้นรถพ่อแม่พี่น้อง
แม่อยากไปสวนสัตว์
อ่ะขึ้นมารถแล้วให้พี่น้องเลย
แม่
โอ้ย
อยากไปสวนสร้างอ่ะ
จะไปช่วยอีก
อยากไปสวนฟาร์มอ่ะ
อืม มันม่วนเนาะเปล
ท่านั้นก็กึกกึกกึกยังไงกันนะ อย่าอารมณ์จนชีวิตไอ้กองนึงเลย
แม่รถไฟเหรอ
จักแล้วให้แม่ก็บอกว่า
รถเพิ่นบอลลูนรถเพิ่น
มาได้แล้วนะ
หนูอยากไปสวนช้างอ่ะ
อ่าโอเคให้พี่น้องพาสาวน้อยเพิ่นมาแล้วแต่เพิ่นกับบดีใจซับเพิ่นว่ะ แล้วพามาในรถย่านบ้านนี้
อยากไปสวนช้าง
อ่าสำหรับคลิปนี้แม่น้องเปียวขอลาก่อนเด้อเนาะ ปีใหม่กระดิดม่วนจะบ่พ่อแม่พี่น้องเลยลูกไล่แต่บ่แต่ละคน <laughs> สำหรับสำหรับทางนี้ล่ะการลูกไล่แล้วให้พี่น้องเลย
แม่มันสิขับรถ แม่มันสิขับรถ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาสบายดีเด้อนะทุกปีใหม่เดินทางปลอดภัยเป็นสุขสุขคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาสบายดี